มิสเตอร์บีทฝังตัวเองทั้งเป็นเป็นเวลา 7 วัน โหคงว่างแหละ อย่างที่ทุกคนได้รู้ว่าจิมมี่หรือมิสเตอร์บีทชอบทำคลิปหลากหลายแนว และท้าทายสุดๆ และก็มีคลิปมากมายที่ออกมาให้เราได้รับชม และก็มีคลิปที่เป็นอันตรายอยู่หลายคลิป หนึ่งในนั้นก็เป็นการฝังตัวเองทั้งเป็นในหลุมศพนานถึง 7 วัน แต่ก็มีผู้ดูแลและเพื่อนๆคอยอยู่และคอยแกล้งเขาไม่ให้เขาเบื่อ และการอยู่ในหลุมนั้นก็ต้องมีอาหารแต่ไม่สามารถนำแก๊สหรือไฟเข้าไปได้ และก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆ ให้แก้เบื่อ แต่มันก็ไม่พ้นที่ว่าที่แคบขนาดนั้นทำอะไรไม่ได้นอกจากออกกำลังกายแขนและขาเพื่อให้เลือดไหลเวียนได้ตลอด ไม่อย่างนั้นอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ และทุกการกระทำเพื่อนๆก็สามารถเห็นเขาได้ เพราะต้องดูตลอดเวลา ก็อย่างที่ทุกคนเห็นกล้องรอบทั้งเท้าหัวโอ้โหเต็มไปหมดเลย ไม่พ้นเรื่องการเอาพ่อแม่ของโนแลนมาพูด พวกเขาเป็นอะไรกับแม่โนแลนกันเนี่ย ถ้าไม่สนิทคงเล่นกันไม่ได้แน่ๆ <laughs> จนกระทั่งเขาโฆษณาเน็ตแรงนั่นเองทำให้เขาอยากคุย และเห็นหน้าแฟนอย่างมาก แค่2 วันไม่ได้คุยไม่ได้เห็นหน้าก็คิดถึงแล้ว นี่แกรอดอยู่ในหลุมศพนานถึง 7 วัน ใครๆก็คิดถึงแหละ และเพื่อนๆก็มีอะไรมาเซอร์ไพรส์ และจิมมี่ก็ไม่ได้คาดคิดว่าโนแลนจะเอาพ่อแม่เขามา จนทำให้จิมมี่หน้าเจื่อนไปเลย <laughs> เพื่อนแต่ละคนเล่นกันสุดๆ และถ้าทุกคนสังเกตคือในคลิปนั้นในระหว่างถ่ายเขายังอยู่ที่เกือบ 200 ล้าน sub เพื่อนเขาได้เข้ามาบอก และเป็นช่วงที่พวกเขากำลังถึง 200 ล้าน sub แต่ละคนก็เล่าประวัติกันว่า แต่ละคนมาถึงจุดนี้ได้ยังไง ข้อมูลตรงนี้สามารถไปหาได้ทั่วไป กลับเข้ามาในคลิปกันเลย และพอใกล้เวลา 7 วันนั้น เพื่อนๆ และแต่ละคนก็ทำการเซอร์ไพรส์ช่องของเขาเข้าสู่ 200 ล้าน sub แต่ในความเป็นจริงช่องเขานั้นก็พุ่งไปที่ 210 กว่าล้าน sub แล้ว และไปจบโดยที่กางเกงขาดๆของจิมมี่เพิ่งออกจาก challenge นี้ <laughs> สุดยอด